อ่า สวัสดีครับพรเจริญจักรกลนะครับพรเจริญจักรกลนะครับ ถ่ายสักหน่อยตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายละ <coughs> นะครับ เช้านี้เราอยู่ที่ อำเภออะไรวะ อำเภออะไรไม่รู้อ่ะจังหวัดจังหวัดพะเยาอะครับเชียงใกล้ๆภูชีฟ้าครับ นะฮะก็มาส่งเครื่องม้วนฟางนะครับ ตัวนี้รถเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวไว้แล้ว แล้วเราก็ม้วนนะครับ ก็เครื่องม้วนฟางตัวนี้ก็สามารถม้วนฟางที่อยู่กับตอซังข้าวได้ด้วย ตัวนี้เรายังไม่มีตัวตัดนะครับเดี๋ยวเราสร้างตัวตัดขึ้นมาเดี๋ยวปีหน้าเจอกัน ตัวนี้เราม้วนก่อน อ่าตอนนี้ลูกค้าเริ่มคล่องแล้วครับลูกค้าเก่งมากนะครับคนนี้นะครับขอบคุณพี่กิมนะครับ นี่ครับพอมาดังปีแล้วฮะ เป็นแล้วครับ นี่ครับครับ ทำงานเป็นแล้วครับ หญ้าม้วนหนึ่งอยู่ที่สามสิบกิโลนะฮะก็คือตัวนี้มันกึ่งสดกึ่งแห้งอะครับ โอเคนะฮะ เปิดฝาโป๊ะ จบงานนะไปต่อ นะครับ เราไปดูกันนะฮะ เดินไปดูเอง นะครับ หญ้าม้วนหนึ่งครับอุ้ยแน่นนะ ใช้ได้เลยครับโอ้โห ถ้าหญ้าถ้าฟางแห้งอย่างเดียวเนี่ยอยู่ยี่สิบได้แต่นี่สามสิบมี นะครับ นี่ครับ โอเคเลย นะฮะก็ เดี๋ยวอีกหน่อยจะสร้างตัวแต่มีตัวตัดตอซังข้าวมาครับไม่ต้องเผาเลยนะครับ ตัดฉับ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 เลยนะฮะ เบียร์ โอเค นะฮะลูกค้าเก่งครับคนนี้ เลิศมาก นี่ครับเดี๋ยวเราจะหาตัวตัดตอมาด้วย วันนี้เราม้วนไปก่อน ขายเป็นเซตเลยนะฮะ โอเค เนี่ยแหละครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาส่งงานลูกค้า ก็ทดสอบม้วนนะครับเนี่ยมันก็จะมีปัญหาบ้างก็เรียนรู้กันไปนะครับ โอเคครับสนใจมีทักมาได้ครับเลิศ ขอบคุณครับ